ตอนนี้เป็นการซ้อมก่อนรับแตะเอียนะครับ ของหลานซัน one of the cutest boy โอเค อาซันอ่ะมารับจากมาม่าตุ๊กแล้วเร็ว
อ้าวมามาตุ๊กซิงเจียอยู่อี
เอาสองมือขอบคุณขอบคุณ
สิงนี้หัวใจ
ขอบคุณครับ
ตอนที่เจอกันครั้งแรกทำท่ายังไงเร็ว ตอนเจอแบบมาม่าตุ๊กกับป๊าป๊าจ๋อทำไงเร็ว หนูต้องถามสิว่าอะไรถามว่าอะไรถามว่าอะไร
ก่อน
ถามอะไร ถามว่าในนี้มีเท่าไหร่ครับ
ถามว่ามีกี่ใบ
มีกี่ใบ
มีกี่ใบ
โอ้โห
ครับ
กี่ใบคะ
จะเอาแบบมีกี่ใบ จะเอาแบบ50ใบก็ให้ได้
50ใบ
โอเค เดี๋ยวไปแลกให้นะครับ เออดีใจใหญ่เลย ดีใจใหญ่เลย อ่ะ มาเร็วกอด
ก่อนเลย
มาม่าตุ๊กกอดมาม่าตุ๊ก
โอ้โหโอ้
โอ้ อ่ะกอดป้าจ๋อบ้างกอดป้าจ๋อ
ยกอดป้าจ๋อลูกกอดป้าจ๋อ
เอาเร็วเร็วเร็วเอา
โอ้โห ป้าป้าจ๋อ
เอาไป
ป้าป้าจ๋อ ป้าป้าจ๋อถึงกับแบบว่ามึนไปเลย
เย้ซินเจียอยู่อีซินี่หัวใจ 2012
ป้าจ๋อไม่เป็นไรป้าจ๋อบอกแม่งมือถือฟรี
เฮ้ย อย่าลอดขาลูก
ป้าจ๋อแม่งบอกมือถือฟรี
ไม่อันนี้เสียมานะเนี่ย โอเคครับสวัสดีคร
นะ เซ็งัต่อ
บ